สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธาน พุทธศิลป์ยุคปลาย องค์นี้ลักษณะของเส้นสายค่อนข้างจะ ล่ำสันบึกบึนนะฮะแต่ละเส้นก็ใหญ่โต ก็เป็นเอกลักษณ์ของ แม่พิมพ์นี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพขององค์พระ ในด้านหน้าก็สังเกตเห็นว่าเส้นซุ้ม มีการเซตตัวมีการม้วนเข้ามีรอยแตก เส้นสายต่างๆ ก็มีการเซตตัว พื้นผิวก็มีรอยแตกทั่วทั้งองค์ นะครับ แล้วก็มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา ตามใต้ฐานต่างๆ พิมพ์ใหญ่พระประธาน สังเกตได้จากจะมีเส้นรองใต้ตักนะครับ บางพิมพ์ก็มี เส้นรองใต้ฐานบัวด้วยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของพิมพ์เชียงแสนนะฮะที่มีเส้นรองใต้ฐานบัวกับ เส้นรองใต้ตัก ด้านหลัง เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด มีเว้ามีโค้งแสดงถึงความเก่า เนื้อก็มีรอยปีรอยแยกรอยหนอนด้น ตามขอบตามมุมก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นหลังที่มีความมาตรฐาน มาดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างตามขอบก็มีรอยปีรอยแยกตามขอบ มีรอยสไลด์ของก้อนมวลสาร มีก้อนมวลสารปรากฏให้เราเห็น บ่งบอกว่าพระองค์นี้ ถูกตัด ขอบด้วยมือคนนะครับ ด้านใน องค์พระก็งดงามนะฮะ เส้นสาย ค่อนข้างจะลึกเห็นชัดเจน พระองค์นี้มีพระกันข้างเดียวนะครับแต่ว่าตอนงัดพระออกจากแม่พิมพ์ น่าจะเกิด การขยื่นนะฮะเส้นของใบหูจึงโค้งๆแบบนี้นะครับ ฐานล่างสุดบ่งบอกของความเป็นพระยุคปลายชัดเจนก็คือ มีรอยยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐาน นะฮะ ลักษณะของพระพิมพ์นี้เป็น พิมพ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะองค์เฉพาะตัวนะครับ เส้นสาย ค่อนข้างจะล่ำสันบึกบึน ที่บ่งบอกว่าเป็นพระยุคปลาย ก็ดูได้จากเส้นบังคับพิมพ์ก็คือตรงฝั่งซ้ายนี่นะครับ ก็คือเส้นวาสนา ส่วนฝั่งขวากับด้านบนมองไม่ค่อยชัด เนื่องจากคนตัดพิมพ์ ตัด ขอบชิดไปนะครับ แล้วก็มาดูตรง เส้นของฐานสิงห์นะฮะ ปลายฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองข้าง แล้วก็ฐานล่างสุด หัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียง ด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า แล้วก็มี รอยยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐานนะครับ ตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นพระยุคปลาย ด้านหลังก็เป็นหลังที่มีความมาตรฐานนะฮะ มีเส้นสายที่มีความเป็นธรรมชาติสูงนะครับ มวลสารน่าจะโอเคนะฮะ เพราะว่า จากรูปภาพที่เราเห็น ก็มีจุดมวลสาร หลายจุดนะครับ มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงครับ ภาพนี้เป็นภาพของใบหน้านะฮะ สังเกตว่าจะมีมวลสารซ่อนอยู่ในเนื้อนะฮะ จุดดำจุดแดง จุดสีขาวของผง พระพุทธคุณนะครับ มีรอยแตก มีร่องรอยของรักเก่าฝังติด มีความเป็นธรรมชาติ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น เส้นซุ้ม ด้านบน ก็มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นค่อนข้างเยอะนะฮะ พระเกศยาวไปจรดซุ้ม เม็ดนี้เป็นลักษณะของว่านนะครับ จุดดำจุดแดงก็ปรากฏให้เราเห็น หน้าอกก็เช่นเดียวกันนะฮะ สีเหลืองนี่เป็นลักษณะของดินนะครับ อันนี้ก็เป็นดินกำแพง ตามซอกแขนก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ เม็ดนี้เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับ วงแขนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ บริเวณหน้าท้องก็เช่นเดียวกัน จุดสีขาว มีค่อนข้างจะเยอะนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร เส้นชายจีวรเป็นตัวบ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของดินสีเหลืองนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของ ก้อนมวลสาร เส้นรองใต้ตักอยู่ตรงนี้นะครับ ภาพนี้เป็นฐานบัวนะฮะ ด้านบนเป็นเส้นรองใต้ตัก ก็ปรากฏมวลสารให้เราเห็นเช่นเดียวกันนะฮะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของก้อนมวลสาร อันนี้เป็นเส้นรองใต้ตัก พระองค์นี้ถือว่ามีมวลสารจัดจ้านนะครับ อันนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ ด้านขวา ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดฝั่งซ้ายนะครับ เม็ดนี้เป็นเม็ดของเหล็กไหลนะครับ มุมตรงพื้นผิวก็มีจุดดำจุดแดง ปรากฏให้เราเห็น หัวฐานเขียงฝั่งขวา ปลายฐานจะตัดเฉียงนะครับ มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นชัดเจน ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มฝั่งขวานะฮะ อันนี้เป็นเหล็กไหลเงินยวง อันนี้เป็นดินกำแพงนะครับ พื้นผิวด้านใน ก็มีมวลสาร ภาพนี้ก็ยังเป็นเส้นซุ้มฝั่งขวานะฮะ ถ่ายเห็นถึงมวลสารต่างๆ และก็การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ไม่ว่าเป็นเส้นซุ้มหรือพื้นผิวด้านใน หรือพื้นผิวด้านนอกนะครับ ภาพนี้ถ่ายเห็นถึง พื้นคูหานะฮะ ก้อนนี้เป็นก้อนของมวลสาร อันนี้เป็นพวกเศษว่านนะครับ มีจุดสีขาวของผงวิเศษผงพระพุทธคุณ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ รอยแตกก็มี ร่องรอยของรักเก่าที่ฝังติดอยู่ มีพวกดินสีเขียว ดินสีแดง เศษลัก จุดดำจุดแดง ปรากฏอยู่บนเนื้อพระ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะ ถ่ายให้เห็นถึง ดินกำแพง ถ่ายให้เห็นถึงรอยลักที่ฝังติดอยู่ ถ่ายให้เห็นถึงก้อนมวลสารนะฮะ อันนี้เป็นดินสีส้มนะครับ อันนี้เป็นดินกำแพง อันนี้เป็นเศษลัก องค์นี้ถือว่ามวลสารค่อนข้างจะโอเคนะฮะ เป็นพระที่ มีมวลสารครบครัน เส้นสายก็โดดเด่นไม่เหมือนพิมพ์อื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นรอยแตกตามธรรมชาตินะฮะ พระที่มีรอยแตกตามธรรมชาติเจอก็ต้องเก็บนะฮะ เพราะว่า เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพด้านในนะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้อง กำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ เม็ดนี้ก็เป็นเม็ดมวลสารนะฮะอยู่ตรงนี้ บริเวณหน้าอกเราก็เห็นพวกเหล็กไหล เห็นดินกำแพงเห็นดินสีเหลือง เห็นจุดดำจุดแดงที่ซ่อนอยู่ข้างในเนื้อนะครับ ซอกแขนก็โอเคนะค่อนข้างจะลึกนะครับ ลำตัว อวบอ้วนนะฮะ ทำให้เห็นซอกแขนค่อนข้างจะแคบ อันนี้เป็นหัวเข่าซ้ายนะครับตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็นหัวเข่าขวา เม็ดมวลสารที่เราเห็นค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดินดำดินแดง ดินสีเขียวดินสีเหลือง จุดดำจุดแดง นะฮะ เม็ดของเหล็กไหล ก็มีให้เราเห็นค่อนข้างจะเยอะนะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านซ้ายนะครับ เม็ดนี้เป็นเม็ดเหล็กไหล ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวานะครับ ฐานล่างสุดก็ มีความเป็นธรรมชาตินะฮะ การที่เราศึกษาสะสมพระสมเด็จ ต้องศึกษาในเรื่องของความเก่า ศึกษาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ไม่ใช่ดูเรื่องของ ตำหนิพิมพ์ทรงเส้นโน้นเส้นนี้ตามที่เราเคยเจอมานะครับ ประเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ ด้านหลังก็โอเคนะฮะ ในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้วก็เรื่องของมวลสารต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะฮะอันนี้ก็เป็นก้อนของมวลสาร อันนี้เป็นลักษณะของลักเก่า นะฮะที่ฝังติดอยู่ตามรอยแตก พระองค์นี้ถือว่าการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพค่อนข้างจะโอเคนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เป็นพระที่ เก่าเก็บ ไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้างนะครับ ธรรมชาติ สร้างมาอย่างไง ก็ ปรากฏในแบบนั้นนะครับ บางคนชอบล้างพระนะฮะ เสร็จแล้วก็ ทำให้พระ ดูยาก ทำให้พระเป็นพระใหม่ นะครับ ความเก่าที่มีอยู่บนองค์พระถือว่าเป็น จุดที่ ต้องเก็บนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่มีความเก่า ก็จะกลายเป็นพระใหม่ กลายเป็นพระเก๊ทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็นดินสีเขียวนะฮะอันนี้ก็เป็นดินกำแพง อันนี้ก็เป็นดินกำแพงนะครับ ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าพระสมเด็จ องค์ไหนมีความเก่า มีอายุถึงยุค น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้นมา ถ้าเป็นพระใหม่พระที่ทำด้วยเรซิน พระที่ทำด้วยปูนปลาสเตอร์ น้ำยาก็ไม่เกาะบนองค์พระนะครับ จะกระจายหายไป ตอนนี้เราก็หยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง พูดถึงว่ามวลสารของพระองค์นี้ ก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ก็มีลักษณะของมวลสารที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น จุดดำจุดแดง ผงวิเศษผงพุทธคุณ เหล็กไหล ดินกำแพงดินสีเขียว ดินสีเหลืองดินสีฟ้านะครับ โอเคตอนนี้ เราก็ถึงจุดน้ำยา ที่เราหยดลงไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับตำรับตำราโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่า พระปูนปั้น จากนั้นเราก็ถ่ายรูป แล้วก็เช็ดน้ำยาออกนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดูความ งดงาม คลาสสิก ของพระที่มีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพ มาดูมวลสารต่างๆที่อยู่ ในองค์พระ พระมีรอยแตกทั่วทั้งองค์นะครับซึ่งเป็นธรรมชาติของ พระที่ทำด้วยปูนเปลือกหอย พระองค์นี้มีการผสมเหล็กไหล เหล็กน้ำพี้นะฮะ ก็แสดงว่า พระพุทธคุณ ก็จะโดดเด่นในเรื่องของ ความแคล้วคลาดปลอดภัย และก็ป้องกันอาวุธนะครับ ผงวิเศษผงพระพุทธคุณ ก็เห็นเป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้เป็นก้อนมวลสาร เส้นสายต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้มเส้นแขน นะครับ ตรงหน้าอก พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พระประธานนะครับ เป็นพระยุคปลาย เส้นสายสมบูรณ์งดงาม ไม่มีเส้นไหนที่ขาด มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน มีความเก่าถึงยุค มีมวลสารจัดจ้านนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงก็เป็นเอกลักษณ์ ไม่เหมือนใครนะครับ และก็ที่น่าสังเกตก็คือมีพระกันข้างเดียว แต่พระกันเขออกมา ใน ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ